กินลูกใหญ่ เดี๋ยวเราไปกินลูกใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้ข้างหน้าเจก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ที่เจทำไปเมื่อวานนะคะ เป็นสตรอเบอรี่เชื่อม เคลือบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เจก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ สรุปว่ามันก็ไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวเจจะให้ดู นี่นะคะ มันก็ไม่แข็งนะคะ มันก็ยังเป็นแบบว่า นิ่มๆอยู่นะคะ แต่ก็โอเค สตรอเบอรี่กินกับช็อกโกแลตอร่อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินสตรอเบอรี่กันนะคะ เดี๋ยวนี้เจจะกินแบบ ASMR นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกินสตรอเบอรี่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมากินสตรอเบอรี่ธรรมดากัน อืม อร่อย กินลูกใหญ่ เดี๋ยวเราไปกินลูกใหญ่ มันอมเปรี้ยวอมหวานนะ เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วมันก็กรอบมาก กินด้วยกันค่ะ อืม สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตมันเข้ากันมากค่ะ อร่อยมากๆ สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะคะ มันเข้ากันดีมาก อืม อร่อย อืม สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะคะ มันเข้ากันมากๆเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะ สตรอเบอรี่อย่างเดียวอ่ะ มันก็อร่อยในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ นี่ดูลูกใหญ่มากนะ ก็สดๆเลยนะคะ สตรอเบอรี่ที่นี่ รสชาติก็จะอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็กรอบมากนะคะ สตรอเบอรี่ที่อเมริกา เดี๋ยวสามอันเนี้ยเจจะเก็บเอาไว้ไปให้มาวินกินนะคะ ยังไงวันนี้เจก็ขอตัวไปก่อนเลยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เนี่ยเจก็เหลือไว้สามลูกนะ เอาไว้ให้มาวินชิม นี่ โอเค You want to taste? อร่อยไหม
Mm.
อร่อยไหม
Mm. Good.
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตยังไงก็อร่อยนะคะ ใช่ไหม
Mm-hmm.
ทำเองนะ อร่อยที่สุดในโลก โดนบังคับ ไอ้นะนี่ เก็บไว้ให้มาวิน อยู่บนกล้องไม่กินต่อ โอเค งานนี้เจก็ขอตัวไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนายมาวิน
Bye bye. Bye ครับ
อร่อยใช่ไหม
Bye bye ครับ.